MasterChef Professional EP ล่าสุดนะครับ ก็ได้มีดราม่าอีกแล้วครับ ที่เกี่ยวกับเมนูอาหารเมนูหนึ่งที่ชื่อว่าแกงโสฬสครับ ผมก็เลยลองไปศึกษาดูว่าแกงโสฬสเนี่ย มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้าง เลยลองไปศึกษาประวัติเขาก่อนครับว่าแกงโสฬสเนี่ยคืออะไร เขาก็เขียนเอาไว้ว่าโสฬสเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่า 16 ครับ เขาก็หมายถึงว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่มีวัตถุดิบเป็นองค์ประกอบอยู่ 16 อย่าง ซึ่งโดยฐานเขาเนี่ยจะเป็นฐานของพริกแกงเผ็ดครับ แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือเมนูนี้เนี่ยครับเขามีวัตถุดิบตัวหนึ่งที่ห้ามใช้แล้ว นั่นก็คือไข่เต่าตะหนุครับ เพราะว่าเต่าตะหนุเนี่ยถูกขึ้นบัญชีเป็นสัตว์คุ้มครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาเขามาทานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่เอาแกงโสฬสมาทำนั่นก็คือร้านชื่อว่ามาริกิมา ซึ่งร้านมาริกีมาเนี่ยก็เป็นร้านที่เอาอาหารไทยโบราณหลายอย่างเอามาขายดู ผมก็เลยไปศึกษาดู ซึ่งหนึ่งในเมนูนั้นของเขาก็คือแกงโสฬสครับ ซึ่งในร้านเนี่ยเขาก็เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยจะกินตัวไข่เต่าตะหนุกับยำมังคุดเนาะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็ได้ทำการปรับปรุงครับผมให้แกงโสฬสเนี่ยเป็นแกงเผ็ดไก่ แล้วก็ใส่มังคุด แล้วก็ตัวไข่ตะหนุเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นไข่แดงเค็มเข้าไปครับทำให้รสชาติเนี่ยมันใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด ซึ่งพูดกันตรงๆเลยว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ถ้าใครได้ไปก็คงปราบเซียนจริงๆอะครับ ยากมากๆกับ MasterChef Professional เอาเป็นว่าดูอย่างสนุกแล้วก็ enjoy cooking นะครับ บ๊ายบาย